ที่บริเวณกลางถนนพหลโยธินขาเข้าบริเวณหน้ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นายวุฒิโรจน์อริยเดชอนันต์หรือเสี่ยหมูนักธุรกิจพัฒนาที่ดินชาวจังหวัดปทุมธานี ลงนอนขวางรถที่สัญจรบนเส้นทางเพื่อเรียกร้องความสนใจต่อสื่อมวลชนที่มาติดตามการนำเสนอข่าวที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยนายวิทิโรจน์หรือเสี่ยหมูมีการลงนอนบนถนนก่อนที่จะลุกขึ้นมาและยกมือไหว้ขอโทษประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนและหันหน้าเข้าร้องต่อสื่อมวลชน โดยเสี่ยหมูระบุว่าที่ตนเองต้องเดินทางมาทำเช่นนี้เนื่องจากว่าที่ดินของตนในจังหวัดปราจีนบุรีที่มีการทำเป็นตลาดได้ถูกนายทุนจีนร่วมกับตำรวจระดับสูงยึดไป ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นจากการที่ตนเองนำที่ดินดังกล่าวไปจำนองเพื่อแลกกับการกู้ยืมเงินของนายทุนจีนคนหนึ่งในวงเงินจำนวน สี่สิบ ล้านบาท โดยได้มีการทำสัญญาในระยะเวลาหนึ่งปีครึ่ง ซึ่งตามสัญญาเมื่อครบกำหนดตนเองจะต้องคืนเงินจำนวน ห้าสิบห้า ล้านบาท มีตัวกลางในการทำสัญญาเป็นอัยการคนหนึ่ง แลกกับการต้องให้เงินกับภรรยาอัยการคนนี้จำนวน สอง ล้านบาท ต่อมาในระยะเวลาประมาณ สาม เดือนนายทุนจีนคนดังกล่าวได้มีการยึดที่ของตนเองโดยมีการเรียกตนไปเพื่ออ้างว่าจะทำสัญญาฉบับใหม่แลกกับเงิน สิบ ล้านบาทเพิ่มเติมโดยนัดกันในพื้นที่พัทยามีการนำทนายกับตำรวจนอกราชการเข้าไปดำเนินการยึดตลาดสดของตน หลังเกิดเรื่องตนจึงได้เข้าไปติดต่อกับตำรวจยศนายพลที่เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวให้เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องดังกล่าว โดยพลตำรวจโทคนดังกล่าวรับว่าจะดำเนินการตรวจสอบคนจีนกลุ่มนี้ให้แลกกับเงินที่จะต้องให้เป็นค่าใช้จ่ายจำนวนหนึ่งล้านบาท ซึ่งตนเองยินยอมจ่ายเป็นเงินจำนวนดังกล่าวให้เพราะหวังต้องการให้ตรวจสอบคนจีนและดำเนินการเอาตลาดคืน ซึ่งจากการตรวจสอบดังกล่าวพบว่าคนจีนกลุ่มนี้มีการสวมบัตรประชาชนคนไทยและมีหน่วยงานในประเทศเกี่ยวข้องอีกหลายหน่วยงานจนมีการร้องขอให้ตนเองหยุดดำเนินการและแลกกับการออกหมายจับชาวจีนที่เป็นแม่คนถือโฉนดที่ดิน ต่อมามีการนำหมายจับเข้าไปจับกุมแต่เป็นการต่อรองกันโดยมาแจ้งกับตนเองว่าชาวจีนจะคืนที่ดินให้แต่ขอเงินจำนวน ห้าสิบ ล้านบาทคืนซึ่งหากตนเองไม่มีทางพลตำรวจโทรายนี้ก็เสนอที่จะให้ยืมเงินจำนวนดังกล่าวเพื่อไปไถ่คืนกับคนจีนรายนี้ และกับการที่ต้องเปลี่ยนชื่อในสัญญาจากเดิมที่เป็นลูกสาวชาวจีน เป็นลูกเขยของนายตำรวจยศพลตำรวจโทและเป็นลูกของนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลชื่อดังในประเทศ ซึ่งสัญญาดังกล่าวมีการทำไว้จำนวน สาม ปี มีการกำหนดดอกเบี้ยไว้ที่ร้อยละ สิบแปด ต่อปี โดยหากตนเองไม่สามารถดำเนินการไถ่ถอนที่ดินในระยะเวลา สาม ปีได้ ที่ดินก็จะตกเป็นของลูกเขยนายตำรวจคนดังกล่าว ซึ่งที่ผ่านมาตนได้พยายามร้องขอความเป็นธรรมกับทางกองปราบมาตลอด แต่จนถึงขณะนี้คดียังไม่มีความคืบหน้า ในวันนี้จึงต้องเดินทางมาร้องขอให้ทางสื่อมวลชน ช่วยนำเสนอข่าว เพื่อเป็นกระบอกเสียงกระตุ้นการทำงานของตำรวจ เพื่อติดตามคดีของตน ทั้งเรื่องของการถูกยึดตลาดและคนจีนที่สวมบัตรคนไทย
ไปถึงหลายหน่วยงานของในประเทศไทยอะครับอ่า ก็ทุกคนบอกว่าขอร้องพอเถอะอย่าสืบต่อไปเลยถ้าสืบต่อไปเดี๋ยวจะมีหน่วยงานข้าราชการของคนไทยติดคุกอีกหลายคน เขาเลยให้หยุดแล้วเขาจะออกหมายจับให้ หมายจับคือใบแรกเนี่ยออกหมายจับเมียคนจีนก่อน เมียคนจีนที่อยู่พัทยานะครับ
คนที่ถือชื่อโฉนดอยู่ถูกไหมตอนนี้ถือชื่อที่ตลาด
เอ่อ แม่แม่แม่ของคนที่ถือชื่อในโฉนดอยู่ครับเป็นแม่เขาเรียกที่จะจับคุณแม่ก่อนอ่าเพราะตำรวจบอกว่า ถ้าเกิดสมมติจับแม่แล้วออกหมายจับแม่แล้วไปจับแม่แล้วยังไม่ยอมเดี๋ยวจะออกหมายจับ สามีแล้วก็ลูกต่อไปอ่าแต่พอถือหมายจับไปไปจับแม่ ในวันนั้นนะครับไปจับแต่ไม่จับตัวมากลับมาต่อรองผมว่าคนจีนจะคืนที่ดินให้แต่ขอเงินห้าสิบล้าน สามเดือนนะ ขอเงินคืนห้าสิบล้าน แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวทางตำรวจเนี่ยพลตำรวจโทเนี่ยจะให้ยืมเงิน ห้าสิบล้านบาทไปไถ่กับคนจีน แล้วก็ต้อง โอนที่ดินเป็นหลังโฉนดไปเป็นชื่อของจากลูกสาวของคนจีนไปเป็นชื่อของลูกเขยของพลตำรวจโทคนเนี้ยซึ่งเป็นลูกของนายแพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาล ชื่อดังอันดับหนึ่งของประเทศไทย อ่าผมก็ยอมตกลง หลังจาก ยอมก็ตกลงเปลี่ยนชื่อจากลูกสาวของคนจีนเป็นชื่อของลูกเขยของตำรวจเนี่ยทำสัญญากันไว้สามปี อ่าโดยเขาเรียกดอกเบี้ยมาอยู่ที่ ร้อยละ สิบแปดต่อปี ครับแต่ถ้าครบกำหนดสามปีแล้วผมยังไม่มีเงินคืนให้เขาบอกเขาจะมายึดตลาดไปซึ่งผมก็ตกลงตามนั้น แต่ระหว่างเนี้ยเพิ่งจะผ่านไปสิบเอ็ดเดือน พลตำรวจโทคนเนี้ยก็ พาผมไปรีด ในโรงพักที่จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยเข้าเข้าห้องเงียบเหมือนคดีผู้กำกับโจ้เลยผมโดนเหมือนผู้กำกับโจ้เป๊ะเลย แต่ผมเนี่ยไม่ตายเพราะว่าผมยอมที่ จะเซ็นเอกสารยกตลาดให้เขาเพื่อแลกกับเขาไม่ทำร้ายผมในวันนั้นอ่าพอผมยอมเซ็นเอกสารให้เขาปุ๊บเขาก็ปล่อยผมออกมาเขาเรียกผมไปตั้งแต่สามโมงเช้าปล่อยผมมาตอน ประมาณเกือบห้าโมงเย็น
ที่ว่าโดนเหมือนผู้กำกับโจ้นี่คือโดนถุงดำเข้าหัวเลยเหรอพี่
เออยังไม่ครอบหัวครับแต่มีตำรวจนอกเอ่อตำรวจนอกราชการ มือปืน ซึ่ง เขาเข้ามาขวางเข้าไปในห้องอะครับห้องของรองตอนนั้นเป็นห้องของรองผู้กำกับสภ.เนี่ยครับซึ่งเป็นลูกน้องของพลตำรวจโทเก่าอ่า ไปในห้องเนี่ยครับ แล้วก็มีพวกเอ่อ
แล้วเขาทำอะไรพี่บ้าง
ก็คือ เขาก็ขู่ว่าถ้ามึงไม่ยอมเซ็นเอกสารกูวันเนี้ยมึงไม่รอดแน่อ่าแล้วก็นำตำรวจเข้ามาในนั้นอีกประมาณเกือบสิบคนเนี่ยครับ เข้ามาเอาเอกสารมาขู่ทุกอย่าง มึงไม่เซ็นวันนี้มึงไม่รอดแน่ อ่าสุดท้ายผมยอมเซ็นตอนประมาณจากเก้าโมงเช้านะครับเซ็นให้เขาเสร็จประมาณเกือบห้าโมงเย็นถึงปล่อยผมออกมา ในคดีหลังจากปล่อยผมออกมาปุ๊บผมก็มาแจ้งความที่มาร้องที่กองปราบครั้งแรกเนี่ยมาเนี่ยก็ตำรวจกองปราบก็ยังไม่รับแจ้งความ จนมาตอนหลังมีคนพาผมมาแจ้งความโดยเรียกค่ามาพามาแจ้งความอีกหกหมื่นห้า ถึงกองปราบถึงจะรับผมเป็นคดีไว้อ่าจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ผ่านมาเกือบสามปีแล้วนะครับ คดีนี้ก็ อยู่ระหว่าง สอบสวนอยู่ครับ
คนที่เรียกหกศูนย์ห้านี่ใครพี่
เออเขาเป็นเพื่อนของ รองผบตรในปีนั้น ครับ เพื่อนของ เพื่อนของรองผบตรเนี่ย แนะนำให้ผมไปหาผบตร เขาขอหกหมื่นห้า และให้ผบตรโทรมาหาผู้การกองปราบ ให้ช่วยรับแจ้งความไว้หน่อยครับ
สักวันดอกรักจะบานในใจคนไทยทั้งพ้องบทเพลงที่เราร่วมร้องมันคงต้องมีความหมาย ไม่ได้มาต่อสู้ หรือเรียกร้องสิ่งใด แค่เพียงหวังในใจ อยากเห็นคนไทยรักกัน จึงขอเป็นต้นกล้า บนพื้นดินแตกระแหง ท่ามกลางความขัดแย้งจะขอเป็นผู้แบ่งปัน เพื่อรักยังคงอยู่ เราจึงมารวมกัน มือจับมือประสาน ใจเกี่ยวร้อยดวงใจ จะขับ ขานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทยผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย จะขับขานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทยผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย